พี่จองกับพี่คันแลนไม่ใช่พี่คันลอง
อ่า นี่สมาร์ทกันเลย พี่จองกับคันแลน
ไปเกาะปัญญีมาใช่ไหม
เป็นหนุ่มยูทูบเบอร์ของเกาหลีใต้ที่ดังมาก
ฝาแฝด
ใช่ใช่แล้วก็ไปเกาะปัญญีมาแล้วก็มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนนิสัยดีมาก
ใช่เป็นดราม่าอยู่
เออ
ใช่แล้วก็เริ่มมีคนพูดถึง
เออ
นิสัยคนไทย
อืม
อืม
แต่แต่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะพอเราเริ่มบอกว่าเอ๊ะนิสัยคนไทยเป็นยังไงเนี่ย ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่ง
อืม
มาต่อว่าคนพูดหรือตั้งคำถามนี้แล้วว่า ทำไมต้องบูลลี่คนไทยด้วยกันเอง
อืมอืม
นะทำไมต้องพูดถึงข้อเสียนิสัยแย่ๆของคนไทย
อืม
บางทีมันก็ไม่ใช่ประเด็นนั้นเสมอไป
อืม
คือพอผมไปดูมาเนี่ยเอาล่ะพวกจะจ้องแต่บูลลี่ คนไทยด้วยกันเองก็มีหรือเราดูบางนิสัยที่เขาติติงมาจากคนต่างชาติบางทีมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ประเทศอื่นที่ไหนเขาก็มีกันทั้งนั้น
อืม
อืม
แต่คำว่านิสัยคนไทยที่จะพูดในวันนี้เนี่ย มันหมายถึงวัฒนธรรม
อืม
วิถีชีวิตที่ทำให้เราเป็นแบบนี้
อืม เออ
อันนี้มันมาจากบล็อกเกอร์ผู้หญิงคนหนึ่งนะ
ครับ
เออ
เออเป็นชาวเป็นชาวอิตาลีตั้งใจเลยตั้งใจมาใช้ชีวิตในเมืองไทย หกเดือน ไม่ใช่มาเที่ยว มาศึกษาดูวัฒนธรรมความเป็นอยู่ดูนิสัยใจคอของคนไทยมาเพื่อการนี้เลย
อืม อืม
อยู่มาหกเดือน แล้วเขาก็เขียนสรุปออกมาเขียนออกมาเมื่อ ปีห้าแปด
อืม
เขาสรุปออกมาก็น่ารักดีนะ อย่างเช่น คนไทย กินได้ตลอดเวลา
อ่าเห็นไหม
อืม เขาบอกอาหารการกินของคนไทยเนี่ยมันเยอะหลากหลายไปที่ไหนก็มีของกิน
จึงมีตลาดโต้รุ่งไง
เออ
กลางคืนยังกินเลย
ใช่
โอ้โห
เขาบอกต่างชาติเนี่ยกินเช้ากลางวันเย็น
อ่า
แต่คนไทยเนี่ยเช้ากลางวันเย็นระหว่างเช้าไปถึงกลางวันยังกินได้อีก
อืม
กลางวันไปถึงเย็นยังกินได้อีก
คือเรามีวงเล่าอ่ะ
กินได้ทั้งวัน
ตอน ตอนดึกก็มี
วงเล่าเนี่ยสำคัญเลยอะ
ทำไมฮะ
วงเล่าเนี่ยทำให้กินไง
เออ
แล้วมันเลยเถิดหลังมื้อเย็นไง
อ่า
โอ้โห
อืม ของเราเองเนี่ยถึงแม้ไม่วงเล่าในสังคมที่ทำงานเนี่ย สมมติกลางวันกลางวันออกไปกินข้าวด้วยกันนะอ่ะกินเสร็จแล้วก็ถือขนมเข้ามา
อ่า อ่า
ไว้กินตอนบ่ายสองบ่ายสามก่อนเลิก
อืม อืม
กินคนไทยเนี่ยกินได้ทั้งวัน
เออ
เอออันนี้อันนี้ก็ถูกของเขา
ถูก
ก็น่ารักดี สองก็คือว่า เออ เวลาเข้าร้านอาหารเนี่ย พนักงานในร้านอาหารของคนไทยเนี่ย ทำไมเขาถึงคิดว่า พอเราเข้าปุ๊บเราต้องสั่งอาหารเลย
เออ
เขาบอกเนี่ยเขาเข้าร้านอาหารไทย พอพนักงานเสิร์ฟมาสวัสดีค่ะวางเมนูปุ๊บ
ครับ
รับอะไรดีคะ
ยืนรอเลย กดดันเลย
อ่าอ่า
เออเออเราเราก็เป็นแบบนี้นะ
อืมอืม
เออ
เขาบอกเออทำไมทำไมคุณไม่รอสักแป๊บหนึ่งให้เราได้ดูเมนูก่อน
อ่า
ไปไหนก่อนให้เราได้ดู
เออ
อืม
ก่อน enjoy นิดนึง
เออ เราผมก็เจอบ่อยนะจนผมก็ต้องบอกว่าเออน้องไปรับออเดอร์โต๊ะอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่
อืม อืม อืม
อืม
อ่ะแล้วแล้วฝรั่งคนนี้เขาทำยังไงเขาบอกหลังๆเขาแก้ปัญหาก็คือว่า มีเมนูอยู่ที่หน้าร้าน เข้าไปอยู่หน้าร้านถ่ายรูปไว้ก่อน แล้วก็ยืนเลือกก่อนเอาอะไรดีวะ แล้วค่อยเดินเข้าร้าน
เออก่อนมานั่งเออ
เออก็ดีนะ
แล้วค่อยเดินเข้าร้าน
อ่า
เกรงใจเจ้าของร้านนะ
เออเกรงใจเด็กเสิร์ฟอะไรพวกเนี้ย ก็ถูกของเขานะ มาถึงก็รับอะไรดีครับยังไม่ทันดูเมนูเลย
เออ
แล้วก็ เข้าไปดูการกินอาหารของคนไทย ไม่ค่อยใช้มีด
เออใช่
อืม
ของฝรั่งเนี่ยเขาจะมีช้อน มีส้อม มีมีด
ฮะ
ใช่ไหมมีดบางทีมีสองอันด้วย
อืม
แต่ของเราเนี่ยไม่ค่อยใช้มีด
อืม
ถ้าอันไหนที่มันยังถ้าผัก แม้กระทั่งผักในจานฝรั่งยังหั่น แต่เราไม่หั่น เราจะใช้ช้อนกับส้อมฉีก
อืม
หรือบางทีแล้วก็กินไปแล้วก็กัดกัดกัดในปาก
อืม
ถ้าเป็นเนื้อสัตว์เราก็หยิบขึ้นมาเลย
เออ
แต่ของเขาบางทีใช้ใช้ใช้มีดบ่อยกว่าคน่ไทย
แล้วบางที ใช ของเขามีเนื้อไงใช่
เออ
ของเรามีเนื้อแต่ไม่ใช่เนื้อแบบสเต็กของเขาไง
มันต้อง ใช่ใช่ของเขามีสเต็กใช่
เออเออ ใช่ นี่นะฮะ แล้วก็ ผู้หญิงไทย เวลาออกไปกินข้าวกลางวัน ไม่เอากระเป๋าสะพายไป จะทิ้งไว้ที่ทำงาน เอาแค่กระเป๋าตังค์ไปใบเดียว
เออ
อืม
เขามองอย่างนี้นะ
อืม
เออ
เราก็เคยสังเกตเพื่อนที่ทำงานเราว่าล่ะ ผู้หญิงเนี่ย เวลาออกไปกินข้าวข้างนอกเนี่ย ถือแค่กระเป๋าตังค์ไปใบเดียว แต่กระเป๋าสะพายที่ห้อยติดตัวมาตั้งแต่เช้าเนี่ย จะทิ้งไว้ที่ทำงาน
อืม
ไม่รู้ล่ะในนั้นจะมีของสำคัญอะไรบ้าง แต่จะถือแค่กระเป๋าตังค์ใบเล็กๆ กับโทรศัพท์มือถือ
อืม
แล้วทำไมอ่ะ
แปลกไหม
ก็ไม่รู้ทำไมเขาบอก เออทำไมกระเป๋าซึ่งคุณหิ้วมาตั้งแต่เช้าเนี่ย ก็ทำไมคุณไม่เอาไปด้วย
เอ้า
เออ
ทำไมคุณไว้ที่ทำงาน
แสดงว่าไปกินข้าวไม่มีของจำเป็นต้องใช้ในนั้น
เออ เอาแต่กระเป๋าตังค์ไป
เออ ก็ถูกแล้วไง
มันก็ถูกของเขาใช่ไหม
ถูก
มันก็ถูกของคนไทย
แต่มัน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 ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกใช่ไหม
มันไม่ได้แปลก
เออ
เออ
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวจะกลับไปทำงานไง
เออ
เออก็
มันจะหิ้วมาทำไมอ่ะ
ก็เหมือนเวลาไปเข้าห้องน้ำอ่ะเราก็ไม่เอาของไปทั้งหมด
เออ ก็นั่นน่ะสิ
อืมอืมหรือ
ใช่ไหม
เออ
หรือเขาอาจจะมองว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่น่าจะหิ้วมาตั้งแต่บ้านตั้งแต่เช้าแล้ว
มันมีอย่างอื่นมันมีเครื่องสำอางมันมีอะไรอย่างอื่นเอ
อ่า อ่ามีอีกมีอีก
อ
อ่ะ
คนไทยชอบพูดลงท้ายด้วย ครับค่ะ
อ่ะ
แต่ ไปปนกับภาษาอังกฤษ
เออ
เออ thank you ค่ะ
อ๋อ
อืมอืมอื ม
good morning ครับ
เออ
ก็เอ๊ะมันน่าจะ
อืม
good morning อย่างเดียวก็พอ หรือ thank you เดียวก็พอ
เออ
มันไม่น่าจะมีคำต่อท้ายเป็นภาษาไทยอีก
อืมอืม
thank you ค่ะ thank you นะครับ เออนี่เขาจะสังเกตดี
เอาแล้วคนชาติอื่นไม่เป็นอ่ะญี่ปุ่นเวลาพูดภาษาอังกฤษ
เออ
เนี่ย hello มีเขาเขาภาษาญี่ปุ่นมีไหมมีสร้อยไหม
ผมก็ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นมีครับค่ะอะไรแบบนี้หรอนะ
เออ
หรือหรือคำที่แบบเป็นคำแบบเนี้ยหางเสียงอะไรแบบเนี้ย
มีน่าจะมีให้ให้
อ่ะ
เออ
ใช่
hello hi
เขาจะออก ทางทางทางโค้งมากกว่า
thank you hi
แต่เราก็ไม่ได้ยิน Good morning ให้ไม่ไม่ค่อยได้ยินนะ
เออ
ใช่ไหม
อืมคือคือฝรั่งอ่ะไม่มี
เออ
ฝรั่งไม่มีไม่มีคำที่แสดงถึงความอ่อนโยนไงนุ่ม
เออ
เออ
ใช่ใช่
นวล ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าของของฝรั่งเนี่ยอาจจะแบบไปแสดงออกด้วยน้ำเสียง
อืมอืมอืม
ใช่ไหมแต่ว่าของเอเชียเนี่ยของไทยเรามี
ใช่
หรือหรือหรือของฝรั่งเขาจะมีคำว่า
มีเฉพาะเลยอ่ะ
please
เออ
อ่า
อืม
ใช่ไหม please แต่ว่าเวลากล่าวเขากล่าวขอบคุณไม่มี
อืม
thank you please มันก็ไม่ใช่
เออเออ
อืม
ใช่ไหมแต่เราเนี่ย
เออ
thank you นะคะ
เออ
มาจากจิตใจไงข้างใน
อืม
เออมาจากจิตใจ
ไงมาจากข้างในอะ
อันนี้มันเป็นภาษาเนี่ยเออ
อันนี้อันนี้มองในมุมดีเออ
อันนี้ไม่ใช่นิสัยนะ
เออ
อืม
ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นิสัยนะ
แล้วก็มีอะไรอีก
ผมว่ามันน่าจะมาจากความรู้สึกว่ามันว่าอยากจะสุภาพอะแต่ไม่รู้
อื
มัน
ม
จะใส่อะไรเข้าไปก็
มันเหมือนกับเป็น
ครับค่ะ
วิถีหรือวัฒนธรรมของคนไทย
อืม
เออ
เออไม่ได้นิสัย
อืม
อ่อนน้อมไง
ซะทีเดียวนะเออเพราะเขาศึกษามาประมาณสักหกเดือนได้
อืม
อืม
แล้วก็ คนไทยชอบเซลฟี่
โอเนี่ยแหละฮะ
อืม
ไปไหนมาไหนต้องเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่สั่งอาหารมาก็ต้องถ่ายรูปไปที่ไหนก็ต้องเซลฟี่ตลอดเออ
อืมอืม
แล้วคนชาติอื่นไม่เป็นเหรอ
ไม่รู้เขาบอกถึงขนาดที่ว่าแม้กระทั่ง คุณไปทำพิธีในวัด